สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดใจสาวป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายบีบหัวใจทนเจ็บทดลองยารักษาซื้อเวลาชีวิตจากกรณีผู้ใช้ TikTok โบอนัญญาโพสต์คลิปเรื่องราวของตัวเองที่กำลังป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายระบุว่าการใช้ชีวิตในกทมของผู้ป่วยมะเร็งปอดนั้นยากลำบากมากโดยเฉพาะที่ตนเกิดจากคนที่สูบบุหรี่จัดแต่ตัวเองไม่ได้สูบซึ่งค่าฝุ่นในกรุงเทพหากขึ้นเป็นสีเหลืองก็เท่ากับสูบบุหรี่ไปแล้วหนึ่งมวนแล้วเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบหก มกราคม หกเจ็ด นางสาวอนัญญาอัศวะเวทินเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวระบุว่าปัจจุบันตนป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายโดยตนนั้นเป็นมาประมาณสามปีแล้วสำหรับมะเร็งชนิดนี้ปัจจุบันยังไม่ค่อยตอบสนองต่อยาคีโมหรือยามุ่งเป้าตัวไหนตอนนี้จึงใช้วิธีทดลองยาไปเรื่อยๆเพื่อที่จะซื้อเวลาชีวิตส่วนระยะเวลาที่ตนเองเหลืออยู่นั้นแพทย์ไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเหลืออีกกี่ปีแต่ตามงานวิจัยผู้ป่วยมะเร็งชนิดนี้ระยะสุดท้ายจะมีอายุอยู่ที่ประมาณห้าปีหากรอดไปได้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากตอนนี้ตนได้แต่ภาวนาให้ตนสามารถเข้ากับยาภูมิคุ้มกันบำบัดชนิดที่สองได้ส่วนสาเหตุของมะเร็งชนิดนี้จากผลสำรวจจะเป็นในกลุ่มผู้ชายสูงอายุที่สูบบุหรี่จัดแพทย์จึงบอกว่าตนเป็นเคสที่ดวงซวยซึ่งบางครั้งตนก็มีอาการน้อยใจในโชคชะตาชีวิตรู้สึกว่าตนก็ทำความดีมาตลอดไม่ได้เบียดเบียนใครทำไมต้องมาเป็นโรคนี้แต่ท้ายที่สุดตนก็คิดว่าคิดไปก็เท่านั้นกลับไปแก้อะไรไม่ได้เลยขอโฟกัสตอนนี้ดีกว่าอย่างตอนแรกที่ตนเริ่มผมร่วงแค่เดินผ่านพัดลมผมก็ร่วงออกมาเยอะมากตอนนั้นตกใจมากแต่ตนเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนสามารถปรับตัวได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เจอช่วงเวลาที่ยากลำบากหรือเรื่องหนักๆมาแล้วปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่างเรื่องความมั่นใจผมร่วงสิวขึ้นน้ำหนักขึ้นจึงกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยตนเลยไม่ได้ไปสนใจเพราะคิดว่าตนก็ยังเขียนหนังสือใช้ชีวิตได้อยู่เลยสำหรับความยากลำบากในการรักษานั้นขึ้นอยู่กับช่วงเวลาอย่างในปัจจุบันนี้ตนรู้สึกโอเคขึ้นแต่ก็มีช่วงที่มะเร็งเบียดหัวใจหรือกลับมาเจริญเติบโตอีกครั้งก็จะต้องเข้ารับการรักษาแอดมิดโรงพยาบาลเป็นเวลานานส่วนที่คิดว่าหนักที่สุดน่าจะเป็นตอนที่ให้คีโมตัวแรกแล้วเกิดอาการช็อกเนื่องจากแพ้ยาซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่ได้รับยาตัวนี้แล้วจะเกิดอาการช็อกจนจำได้ว่าหลังจากที่ดริปยาเข้าเส้นเลือดไปไม่ถึงหนึ่งนาทีตนก็รู้สึกเหมือนหายใจไม่ออกรู้ตัวอีกทีก็อยู่ที่ห้องฉุกเฉินแล้วและมารู้ภายหลังว่าตนช็อกไปประมาณหนึ่งชั่วโมงทำให้อุจจาระและปัสสาวะราดตอนนั้นตอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชและเป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดหนักทำให้ต้องรักษาอยู่ท่ามกลางผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ส่วนอีกครั้งหนึ่งที่ค่อนข้างหนักคือเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเนื่องจากดิฉันเป็นภาวะอุดกั้นหลอดเลือดแดงใหญ่จากโรคมะเร็งมีก้อนมะเร็งเบียดหัวใจและหลอดเลือดแดงใหญ่ที่เชื่อมต่อระหว่างหัวใจและปอดทำให้ออกซิเจนไม่สามารถไหลได้ทำให้เลือดไหลเวียนไม่ทันจึงทำให้ช่วงนั้นมีอาการคล้ายเป็นลมอยู่บ่อยครั้งนอกจากนี้ภาวะดังกล่าวมันยังทำให้เสี่ยงต่อการฉายแสงเนื่องจากหากฉายแสงไปโดนเส้นเลือดแดงใหญ่หรือบริเวณนั้นอาจทำให้เสียชีวิตได้เลยแต่ก็สามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นมาได้เพราะมีกำลังใจจากสามีและครอบครัวซึ่งกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการต่อสู้กับโรคนี้นางสาวอนัญญากล่าวด้านนายณัฐสิทธิ์ปวรินทร์พงษ์สามีกล่าวว่าตนคิดว่าการที่ได้เจอคนคนหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือกันเป็นคู่ชีวิตให้กันและกันได้เป็นอะไรที่ไม่สามารถหาได้ง่ายๆและตนคิดว่าการที่เขาตรวจพบเจอโรคก็เป็นอะไรที่ยากลำบากมากอยู่แล้วทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยไม่ได้ใช้ชีวิตไม่ดีไม่ได้สูบบุหรี่หรือดื่มสุราจนทำให้ร่างกายไม่ดีแต่เขาตั้งใจใช้ชีวิตในแบบของเขาตนจึงตัดสินใจขอเขาแต่งงานเพราะอยากเป็นกำลังใจให้เขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ซึ่งตอนนี้เราก็แต่งงานกันมาได้ประมาณหนึ่งปีกว่าๆแล้วนางสาวอนัญญากล่าวต่อว่าในช่วงแรกของการป่วยตนรู้สึกว่าอยากให้เขาไปเจอคนที่ดีกว่าเพราะตนมารู้ว่าโรคนี้ไม่มีทางหายแต่เขาก็ไม่ไปไหนและในระหว่างที่คบกันมาเรื่อยๆอาการตนก็มีขึ้นขึ้นลงลงเขาเลยตัดสินใจขอแต่งงานเพราะจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปเลยเลยคิดว่ามันยังมีอยู่จริงคนที่รักเรามากกว่าที่เรารักตัวเองเสียอีกเขาทำให้เรารู้สึกรักตัวเองมากๆและอยากที่จะตื่นมาใช้ชีวิตกับเขาในทุกๆวันตนเองยังเคยคุยกับเขาว่าหากไม่มีเขาไม่มีครอบครัวหรือคนรอบข้างคงผ่านเรื่องยากๆมาไม่ได้แน่เลยตนอาจยอมแพ้ไปแล้วก็ได้เพราะบางช่วงมันทรมานมากแต่หากใครไม่มีคนที่รักเราอย่างน้อยเราก็ต้องรักตัวเองเพื่อที่จะได้มีชีวิตในวันต่อๆไปได้อย่างไรก็ตามการใช้ชีวิตในกทมของผู้ป่วยมะเร็งปอดนั้นยากลำบากมากเนื่องจากมีงานวิจัยออกมาว่าผู้ป่วยมะเร็งไม่ว่าจะชนิดไหนโดยเฉพาะชนิดที่ตนเป็นเกิดจากการที่คนสูบบุหรี่จัดโดยตรงแต่ตนไม่ได้สูบซึ่งค่าฝุ่นในกรุงเทพหากขึ้นเป็นสีเหลืองก็เท่ากับสูบบุหรี่ไปแล้วหนึ่งมวนนอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงอาจทำให้คนทั่วไปเป็นมะเร็งปอดได้ทุกวันนี้ตนแค่อยากออกไปใช้ชีวิตที่เหลือเหมือนคนทั่วไปแต่ฝุ่นมันทำให้ตนแน่นอกหายใจไม่ได้ตนเลยอยากให้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้แบบจริงจังสุดท้ายนี้คิดว่าชีวิตยังมีอะไรอีกหลายอย่างไม่ได้มีแค่โรคมะเร็งเพียงแค่อย่างเดียวคิดว่าในเรื่องร้ายๆมันก็มีเรื่องดีๆในที่ดีมันก็คงมีเรื่องที่แย่ไม่ต้องเป็นคนที่ป่วยมะเร็งแบบดิฉันก็ได้เชื่อว่าทุกคนก็ต้องมีทั้งวันที่ดีและวันที่แย่อยู่ที่ว่าจะหยิบเรื่องร้ายๆมาเศร้ากับมัน หรือหยิบเรื่องดีๆและมีความสุขไปกับมันนอกจากนี้ยังฝากส่งกำลังใจในฐานะเพื่อนมนุษย์ให้กับคนที่กำลังเผชิญหน้าแบบดิฉันด้วยนางสาวอนัญญากล่าวอย่างไรทางทีมข่าวขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสู้ๆครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ